วันนี้นะครับเพื่อนๆคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับจะพาเพื่อนๆเดินทางไกลกว่า 6 ชั่วโมงไปเขาค้อเพราะเราเนี่ยจะไปกินที่พิเศษสุดๆ เรียกว่า exotic food มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูนาปลาไหลมดกบนะครับ เรียกได้ว่าใครไม่เคยกินนะครับจะต้องลองนะครับอาหารพื้นเมือง local สุดๆสำหรับใครที่ชอบกินของแปลกพลาดไม่ได้นะครับพาเพื่อนๆพร้อมแล้วไปกัน โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์คาวีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่channel Life Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับเพื่อนๆเช้าตรู่มากๆเลยเพื่อนนี่มันประมาณ6โมงเองอะฟ้ายังไม่สว่างดีเลยทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจะเดินทางกันไกลมากผมนัดกับน้องฟอร์ดเพื่อนโฟกที่น่ารักเรียนอยู่มหาลัยเดียวกันพอจบแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเพราะว่าเขาอยู่เพชรบูรณ์นะเขาบอกว่าให้มาเขาค้อนสวยมากๆมีร้านกาแฟมีอาหารแปลก exotic food กินเยอะมากๆเพิ่งจะคลายล็อกดาวน์หมาดๆใช่ไหมเรานะครับจะเอารถผู้จัดการไม้นะครับดิ้ง CRV และคลิปนี้พอจะเดินทางไกลทั้งทีก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์คลิปให้นั่นก็คือยางกู๊ดเยียร์นี่แหมใจดีไหมยืมรถทีมงานทั้งทีจะแค่ยืมอย่างเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวจัดยางให้เลย4เส้นเลยนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนสดๆกันเลยนะเพื่อนๆจะได้ลุยออกเดินทางกันยาวๆนะ6ชั่วโมงครึ่งร่วม500กิโลนะไปกลับก็1,000กิโลนะเพื่อนๆโอ้โหฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะครับเมื่อไหร่แดดจะมาเนี่ยตอนนี้มันเหมือนแบบตอนกลางคืนเลยเนี่ยถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันที่เขาค้อครับผมไป ตึดึงโอ้โหมาแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ารอบๆตัวผมเนี่ยมีทั้งยางทั้งแม็กเต็มไปหมดเลย
และตอนนี้ครับพวกเราก็อยู่กันที่ Goodyear Auto Care สาขาทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์
เพราะว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู กู๊ดเยียร์ครับผมแต่ก่อนจะเล่าให้ฟังนะผมถามเพื่อนๆก่อนดีกว่าว่ายางที่ดีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างหนึ่งเลยต้องมีการ control รถเกาะถนนได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะถนนแห้งยิ่งถนนเปียกยิ่งสำคัญเลยนะ2ระยะเบรกต้องสั้นพวกเราเป็นชาว4ล้อเนี่ยการเบรกสำคัญมากๆเพื่อนๆห้ามลืมเด็ดขาดว่ายางเห็นดำๆแบบนี้เพราะเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเราระหว่างรถและถนนที่เหมาะมากๆสำหรับน้อง CRV ของผมหรือว่าจะเป็น SUV รุ่นต่างๆผมขอแนะนำเจ้า Goodyear Assurance Max Guard SUV ครับผมนี่ที่มีคุณสมบัติครบทุกอย่างเจ้ายาง Goodyear Assurance Max Guard SUV เป็นยางที่มีการปกป้องแบบ 2 in 1 ไม่ว่าจะเป็นการเกาะถนนที่ดีเยี่ยมด้วยเทคโนโลยี
Active Grip
ที่ช่วยให้การเข้าโค้งได้ดีขึ้นมีระยะเบรกที่สั้นลงทั้งถนนแห้งและถนนเปียกแค่นั้นยังไม่พอครับทุกคนยังมีเทคโนโลยีช่วยปกป้องกันโดนบาดการซับแรงกระแทกรู้สึกเท่อีกแล้ววันนี้เป็นนายแบบนะครับเพื่อการขับขี่ที่ราบลื่นแถมยังปลอดภัยทุกการเดินทาง
เบรกกระชับรับแรงกระแทก
ปกป้องคนที่เรารักเหมาะมากๆสำหรับน้อง CRV ที่เป็นรถผู้จัดการผมไมดี้นี่ครับโอ้ชื่ออินเตอร์มากเลยนะไม ดี้หรือน้องมินไดนี่เองที่ต้องขับไปนู่นไปนี่ไปนั่นเป็นผู้จัดการที่ทนแดดทนฝนมากฝนตกน้ำท่วมอะไรขับรถลุยไปเอาของให้หมดเลยเรียกว่าพนักงานดีเด่นแบบนี้ก็เลยต้องได้รับรางวัลดีๆจัดยางให้เลย4เส้นแบบนี้นะครับเราดีใจมากโอ้โหทำหน้าดีใจหน่อยดีใจมากครับ ปกติบริษัทอื่นอาจจะมอบเป็นโบนัส iPhone ไม่ครับนั่นธรรมดาไปช่องเรานะเพื่อนๆมอบความปลอดภัยเพราะว่าเราใส่ใจทุกคนน่าหูหล่อว่ะหล่อป่ะลิชชี่พี่หล่อป่ะ พี่ช่างก็ยืนรอเราโม้มานานมากเอาเป็นว่าจัดการเปลี่ยนยางทั้ง4เส้นให้กับน้อง CRV ก่อนไปลุยเขาค้อกันครับไป เอาละครับทุกคนครับเราก็มาถึง stop แรกของพวกเราแล้วนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยติ๊งนี่ก็คือโคกหนองนาวัวโมเดลนะเพื่อนๆมาเพชรบูรณ์ทั้งทีเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกอบจเพชรบูรณ์นะครับส่งทั้งสส
สกสคบสคงสสสคสนะครับ
อ้าวสวัสดีครับโอ้โห
เอามาได้ยังไงเดี๋ยวพี่โจ
มาได้ไงไม่รู้เลยโอ้รถจอดอยู่เนี่ย 3-4 คันเนี่ยโอ้ไม่รู้เลยนะพวกเราเนี่ยจะมาเพชรบูรณ์ก็ต้องนึกถึงเจ้าพ่อเพชรบูรณ์
อ่า
<laughs> เจ้าพ่ออ่างก็ไม่ใช่
เดี๋ยว
น้องฟอร์ดนะครับก็เรียนด้วยกันที่มหาลัยก็ดูแลที่นี่อยู่โคกหนองนาตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยได้ข่าวว่าข้างในมีอะไรเจ๋งบ้างฟอร์ดเอาคร่าวๆคร่าวๆกัน
อ่าครับ อ่าใช่ โอ้ เยอะมากเลยอะพี่โจ
เยอะมากเลยนะ
อาหาร exotic มากสำหรับพี่โจ
exotic ใช้คำว่า exotic นะ
EXO เคยฟังว่า
EXO เคยฟังเปล่าเพลงมา
ฮันนี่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 
ใช่เหรอ
อันนี้ XIS
รถมาครับรถมานี้นะครับก็เป็นมือปืนของฟอร์ดไม่ใช่นะไม่ใช่ล้อเล่นนะครับกว่าที่เราจะขับไปเขาค้อเนี่ยถ้าวิ่งมาจากกรุงเทพเลยมัน6ชั่วโมงเนาะ
มันจะเหนื่อยไปหน่อยเหนื่อยไปหน่อย
มันจะเหนื่อยไปใช่ไหมแล้วก็แวะพักทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับเรียกว่าอาหารหากินยากนะเพชรบูรณ์ที่โคกหนองนาโมเดล
อ่าใช้เป็นอาหารป่าพอดีก็
ไม่ว่าจะเป็นพวกจงอางผัดเผ็ด
จิ้งจกผัดไข่
ไม่มี
ไม่
พี่พูดมาอ๋อมีเหรอ
มีถ้าพี่โจอยากกินจิ้งจกผัดไข่นะครับแล้วก็จะมีตุ๊กแกย่างให้พี่โจ
ไม่เป็นไรฟอร์ดขอบใจมาก พี่เป็นคนกินง่ายๆหมูทอดไก่ทอดไข่ดาวพี่กินได้ละไม่ต้องลำบากเพื่อพี่ไม่ต้องลำบากเพื่อพี่นะไม่เพื่อนๆแต่ว่าตรงนี้นะก็จะเล่าคร่าวก่อนว่าเป็นโมเดลที่ดีมากสำหรับเกษตรกรที่ช่วงโควิดเขาอาจจะไม่มีรายได้เนี่ยมาดูไว้นะถ้าเกิดเขามีที่แต่ไม่รู้ว่าจะทำการเกษตรหรือทำมาหากินแบบไหนเนี่ยก็มาดูโมเดลที่นี่ได้
ครับผม ครับเขาเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลครับพี่โจพื้นที่ส่วนนั้นนะครับที่ทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเองได้ก็จะมีทั้งไม้ใช่ไหมพี่โจไม้ก็ใช้สร้างบ้านได้ในน้ำก็คือมีปลาในน้ำเนี่ย
ใช่ ทำสระว่ายน้ำได้อ๋อไม่ใช่โทษครับ
อันนี้คือน้ำก็คือจะไว้รดต้นไม้เลี้ยงตัวเองแล้วก็จะมีทั้งผักผลไม้ที่สามารถปลูกทานเองได้ก็คือ
คือนี้เป็นโมเดลจริงเลยที่ทำให้ชีวิตคนดีขึ้นจริงๆ
อันนี้โมเดลจริงๆใช่ใช่ครับ
เห็นคุณบอกว่ารายได้10 กว่าล้าน
ใช้10 กว่าล้านเลยพี่โจ
อ๋อไม่ใช่โอเคเรายืนโม้มานานแล้วเพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมเราอีกยาวเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปทัวร์ข้างในเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปเขาค้อกันต่อ
ได้เลยครับพี่โจครับ
นะครับงั้นวันนี้ต้องรบกวนเสี่ยฟอร์ดนะครับ
โอ้ยินดีมากครับยินดีมากครับ
รบกวน ฝากสวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับ
ครับผม
คุณพ่อสวัสดีครับ <laughs> เผื่อปกติคุณพ่อดูป่ะ
อ่ะไม่รู้ไม่ได้รู้
ไม่ดูเลยโอ้โหจบแล้ว เทปนี้ฝากให้คุณพ่อดู
ได้ครับ
โอเคไปฟอร์ดไป เอาครับวันนี้แปลงให้เป็นคนสวนนะครับ
เป็นคนสวน
ก็เรามาถึงเพชรบูรณ์ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่เสี่ยฟอร์ดนะครับเสี่ยฟอร์ดจริงๆถ้าใครไม่รู้จักนะครับบอกเลยว่าเคยเห็นรถฟอร์ดไหมครับที่ขับตามถนนนะครับฟอร์ดมัสแตงฟอร์ดเอเวอเรสต์อย่างเงี้ย
เป็นเจ้าของใช่ไหม
เป็นเจ้าของเลย ฟอร์ดมันเมกาไม่ใช่หรอฟอร์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมล้อเล่น
อ๋อไม่ใช่นะครับโอเคเมื่อกี้เห็นฟอร์ดเล่าให้ฟังคร่าวๆ
เขาเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลเนาะอย่างที่อาจจะได้เห็นในช่องของดีเจภูมิ
ใช่ใช่
คือตัวนี้ครับมันก็จะเป็นพัฒนามาจากเศรษฐกิจพอเพียงมันจะเป็นเหมือนจำลองธรรมชาติละกันมันจะมีไม้5อย่างเนาะสูงต่ำเตี้ยเลี่ยดินประมาณนี้
จริงเหรอ
อาจจะนี้เรื่องจริง
อ๋อนึกว่ามุกนึกว่ามุกโอ้เตี้ยนี่คือแบบเตี้ยเลี่ยดินเลยก็จะเป็นพวกนี้
มันก็จะเป็นไม้
มันสำปะหลัง
คือเหมือนคือถ้าอย่างที่เห็นนะอย่างรอบๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นคลองไส้ไก่
ไส้ไก่
แต่อันนี้เขาขุดใหญ่ไปหน่อย
เอาไส้ของไก่มาทำเป็นคลองทั้งหมด
ผูกกันต่อๆกันก็จะได้หลายกิโลพี่แน่
เอาไส้ของไก่มาทำ
โอ้ยไม่ใช่เป็นมุก
เขาจะเรียกชื่อว่าคลองไส้ไก่ครับเพราะว่าคลองมันอาจจะเล็กๆแล้วมันจะคดเคี้ยว อันนี้เขา
นี่ก็นึกว่าเอาไส้ไก่มาทำจริง
ที่เขาขุดใหญ่ขนาดนี้เขาต้องการให้มันกักเก็บน้ำในช่วงหน้าร้อนปลาเอยหรือว่าต้นไม้เนี่ยเราก็จะได้
โอ้โอ้โอ้
ที่ข้างหน้าที่พี่โจได้เห็นเนี่ยมันก็จะมีโซลาร์เซลล์ที่เอาไว้สูบน้ำเองเรื่อยๆตรงพื้นเนี่ยเราจะห่มฟางกันทั้งหมดเลยเพื่อคงสภาพดินให้ดินมันอุ้มน้ำ
เฮ้ยคุณดูมีความรู้มากเลยเนี่ยฟอร์ด
ไอ้ส่วนนี้เนี่ยผมนี่โหทั้งขนหินเองอะไรเองหมดพี่โจ
จริงเหรอ
จริงแปลกเนี่ยข้างๆเนี่ยปักเองนะ
ใช้ระบบเสียงครับคำสั่งงานด้วยเสียงพี่ปักเลยปักเลยตรงนี้ปักเลย
ตรงนี้สองต้นนะ
เฮ้ยโอ้โห8 เมตร
ประมาณ 6-8 เมตรขุดจนเจอตาน้ำอ่ะพี่โจคือเราโชคดีที่เราขุดแล้วเราก็เจอตาน้ำทำให้แบบเรามีน้ำใช้ส่วนมากตลอดปีอันนี้ก็ตั้งใจทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรที่อยากเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล
โอ้โหดูหล่อว่ะ
เป็นคนดี
หล่อเนาะถ้าขุดลึกไปหน่อยก็จะเจอน้ำมัน
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเจอจริงนี่ผมสุลต่านเลยนะ
แล้วไอ้บ่อเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นบอกว่ามันเคยเป็นนามาก่อนใช่ไหม
ตรงนู้นใช่ไหมแต่ว่าน้ำมันท่วมพอดีว่าน้ำเพิ่งท่วมเดือน2 เดือนที่แล้ว
รอ
สภาพสวนเลยเป็นอย่างนี้ความจริง
คือเขาบอกน้ำท่วมถึงตรงนี้เลยฮะ
ใช่ ขนาดนั้น
ไม่ใช่
เกินไป
แซวเล่นนะครับแซวเล่น
พิเศษกว่านั้นนะครับวันนี้พี่โจก็จะมากินชาชิมิกับขี้วัว
ไม่
มิกกี้เมาส์แล้วก็เจ้าชายกบนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีซาซิมิเขาเรียกอะไรซอยจุใช่ไหม
ซอยจุ
อาซิมแนนเริ่มหิวแล้วตอนนี้โอเคเอาไปดูอาหาร exotic กันครับไปพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
ก็เธอกินเขากินเธอกินเขากินเธอกินเขากินแมลงที่เนี่ยทุกคนค่อนข้าง aggressive นะคะน้องฟอร์ดเพราะว่าบินมาชนแขนปึ๊กแล้วก็บินออกไปแล้วก็บินมาชนใหม่
ผีเสื้อเธอมันแรงหรือเปล่าดูดิ
ไปค่ะไปกินกัน
นี่นะทุกคนคือวิธีทำปลาไหลใช่ไหมครับผัดปลาไหลนะครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเอาเมือกออกเอาเมือกออกอันนี้เขาเรียกว่าใบอะไร
ตะไคร้ครับใบตะไคร้
ต้องเป็นใบตะไคร้ไหมถ้าใช้ผ้ามารูดไม่ได้
ไม่ได้
ไม่อันนี้ถามจริงๆไม่ได้กวนตีน คนมันไม่รู้อันนี้ทำเมนูอะไรครับ ผัดเผ็ด เผ็ดมากไหมครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วกินได้เผ็ดไม่เผ็ดต้องลองชิมบอกเลยว่าเพชรบูรณ์ให้ก็ได้โฟพูดนะครับโฟพูดไม่ใช่ผม
พร้อมกินเลยครับอาทิตย์แนน
นี่ไง
นี่ครับ
กินแบบแซ่บ
ท่านสสนะครับโชว์กิน
จุครับซอยจุ อร่อยมาก
ยิ่งกว่าวากิว A5 นะครับ
โอ้โหวากิวสู้ไม่ได้เลยครับ
นี่ มาแล้วครับผม
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
อันนี้ผู้ใหญ่ยันผู้ใหญ่ยันผู้ใหญ่ยัน
ซอยจุขอหนึ่งคำ
ลองดู
คำเดียวคำเดียว
ป้อนให้
แบบ local
ป้อนให้
ซอยจุคืออะไร
เนื้อซาชิมิอันนี้คือเนื้อวัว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 ดิบเนื้อวัวดิบ
เขียวเขียวดิเขียวเขียว
ก็คือเนื้อวัวเนื้อวัวพี่โจเนื้อวัวเนื้อวัว
อร่อยมากครับ
ต้องกินจนกว่าจะ
อีกชิ้นหนึ่งอร่อยอีกชิ้น
เล่าหน่อยสิเมนูนี้มันเป็นมายังไง
ต้องให้คนนี้เล่า
ต้องให้
เมนูนี้มันพื้นเพชาวบ้านนะครับสอถึงประวัติศาสตร์ว่าเมื่อก่อนเขาทานกันมายังไงก็ไม่ได้มีเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของอะไรใช้เราทานเนื้อดิบ
คือข้าววัวกึ้งซอยมากินเลย
กินเลย
กินเลย
ง่ายๆงั้นเลย
จริงๆอาจจะบอกได้ว่าซาซิมิของญี่ปุ่นเขาอาจจะก๊อปปี้เราไปก็ได้พูดเล่นนะครับเรื่องญี่ปุ่นนะพูดเล่น
อันนี้มั่วล้วนๆเลย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วเป็นไงบ้างหน้าซีอีโอ
ต้องบอกว่าหาทานยากมากนะครับวันนี้นะได้รับเกียรตินะครับจากท่านสสนะครับสสโฟกสวาเกนนะครับ
ยังไม่ได้เป็นนะครับยังไม่ได้เป็นครับ
นี่ครับคุณแม่สวัสดีครับรับเกียรติจากท่านนายกเทศบาลนะครับจัดอาหารมื้อนี้สุดพิเศษให้พวกเราก็คุณฟอร์ดแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นซอยจุนะครับ
อ๋อที่เมื่อกี้พี่กินไปเมื่อกี้ซาซิมิเนื้อแล้วอย่าพึ่งแล้วเมื่อกี้เอาน้ำจิ้มให้พี่เนี่ย
น้ำจิ้มขี้เพีย
ขี้วัวใช่ไหม
ขี้วัวครับ
อร่อยมากนะครับแซ่บ
อันนี้เดี๋ยวๆเอ๊ะเดี๋ยวโหสงสัยแซ่บเดี๋ยวต้อง
จริง เดี๋ยวเมื่อกี้กินไปแล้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 ว
อันนี้มิกกี้เมาส์ทอด
หนูนานะครับหนูนาเนี่ยเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับนี่
ส่วนหางอร่อยที่สุดนะครับต้องลอง
โอ้โหนี่คือส่วนหนูนานะครับ
ซีโอกาสให้ดูคำหนึ่งครับ
เดี๋ยว
ให้ดูคำหนึ่ง
แนะนำก่อนอันนี้คืออะไรปลา
ปรากฏว่า
แล้วก็อันนี้เป็น
ลาบก้อยปลา
เอาก้อยปลาแล้วก็มีมดแดง
คือมดแดงเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดมันก็จะมีความเปรี้ยวๆหน่อย
อ๋อเป็นโอเค
ไม่เคยทานเหมือนกัน
ฟ้า
คืออะไรนะครับ
ลิ้นฟ้า
ต้องลองดูครับโจ้
ต้องลองดู
ลองดู
อันนี้กินง่ายมากเลย
กินง่ายมากเลย
มะละหรือเปล่าอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า
กัดได้เลยกัดได้เลย
กินเลยเหรอทำไมทุกคนดูตื่นเต้นที่ให้ชิมอันนี้
อ้าวโอ้โหพี่โจ้นี่คือล้านวิวลิ้นฟ้าล้านวิว
ลิ้นฟ้าคืออะไร
กินแล้วลิ้นเหมือนฟ้าเลยล้านวิว
พร้อมกันเลย
คนละครึ่ง
รักกันจริง
1 2เฮ้ยกินทั้งอันเลยเหรอ
อร่อย
ค่อยๆกัด
ค่อยๆค่อยๆโยกหวาน
ผม
ไม่เคยเลยพี่โยขอพูด
ผมแล้วเดี๋ยวมันจะหวาน
กินเหมือนปลาหมึกย่างเลย
ไม่หวานครับไม่หวานนี่ขมล้วน
ๆเหมือนมะละเลยแล้วฟอร์ดคายไปแล้วอ๋ออย่างงี้
ผมไม่ได้คายครับพอดีว่า
คุณแม่โกรธแล้วเนี่ยทำอย่างนี้ได้
เอาไปทำปุ๋ย
ไม่ทำออกมา
ฟอร์ดเร็ว
ให้ท่านสสหน่อยสส
อ๋อให้ท่านสส
อร่อยสุดคือหางครับ
มัน crispy crispy
ขึ้นเสียงไหมเพื่อนๆกรึบกรึบ
กรึบเลยของนี้ไม่ลองไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเธอ
แนนมากิน
หนู
เพราะพี่โก้กินเนื้อวัวแล้ว
กินได้เหรอ
ปลากินอยู่
เก่ง
ไม่กินหนูโชว์หน่อย
นี่
เธอกินกับคำนึง
กินหางกินหาง
ป้อน
เธอกัดคำนึงเขากัดคำนึงเธอกัดคำนึงเขากัดคำนึงแล้ว
คุณแม่มองแล้วเนี่ยคุณแม่มองแล้วเนี่ย
นี่เป็นไงเป็นไง
กรอบมากเลยค่ะ
พี่โจ้ไม่กินนะ
เดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อนนะครับ
หมูย่าง
นี้
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
กรอบเหมือนไก่
ไม่แน่ใจลองชิมอีกทีนึง
นี่วันนี้
ไปครับเราไปกินกันต่อไป
เฮ้ยเหลือช่างกล้อง
ปกติไปโอมากาเสะก็ไปกับฟอร์ดนะครับน้องจิมเนี่ย
นี่อันนี้เขาเรียกว่ามิกกี้เมาส์เล็ก
ขาหนู
น่องมาให้เลยนะ
โอเคโอเค
ขาหนูนะครับ1 2ฟึบ
ครับบรรยายสรรพคุณหน่อยครับผม
เหมือนไก่เลยใช่ป่ะ
อร่อยอร่อยอย่าสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองต้องลองทุกอย่าง
ต่อไปลิชชี่
ฮึบโอ้ยสบายมากไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เป็นไงครับเป็นไงครับน้องชาบู
ที่เหมือนไก่เลย
เหมือนไก่
ต่อไปนะครับซีโอกับมิกกี้เมาส์
ต้องกินน้องๆพี่โตชิงน้อง
กินน้อง
กินหางก่อนกินหาง
ก่อนหางเป็นไงพี่โตกรอบไหมครับ crispy
โอ้ยเหมือนไก่ทอดเลย
นี่ลองกินเนื้อด้วยลองกินเนื้อด้วย
กัดได้ชิ้น
อันนี้เหมือนหนังไก่ที่เราต้องลองชิมเนื้อเนื้อเหมือนไหม
มันก็บิ้วจังเลย
มาทีเดียวจำตลอดชีวิตพี่โจ
เนื้อกินได้แต่เนื้อกินได้
ครับนี่อาซิมแนนครับ อ้าว เร็ว ฟึบฟึบ โอ้แซ่บบอ
มดอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้อิ่มมากเลยฟอร์ดพี่ต้องบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นี่กินทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ยังเหลือปลาไหลปลาไหลเพิ่งมาตะกี้
อันนี้อุนางิ
นี่นะครับเมื่อกี้กินไปแล้ว1ชิ้นนะครับเหมือนกับว่าปกติเราจะกินแต่ปลาไหลญี่ปุ่นใช่ไหมอันนี้เป็นปลาไหลท้องนาจากโคกหนองนานะครับจริงๆก็ถือว่าถ้าใครทำมาตรงนี้ได้เนี่ยก็จะมีอาหารกินตลอดเวลาเพราะว่าแต่ละอย่างที่ได้มานะหนูนานี่ก็ไปจับตรงทุ่งนาใช่ไหมนาของเราอันนี้จริงๆใช่ไหมจริงๆ
อันนี้
ทำหน้าเหมือนไม่จริง
จริงว่ะก็จะมีอันนี้เป็นลาบปลาปรากฏ
ว่า
มันเป็นไปไม่ถูกเลย
ปรากฏจริงๆปรากฏเนี่ยลักษณะก็จะเป็นปลา คือจะเป็นแบบเหมือนลาบพูดเหมือนลาบแล้วเป็นปลาดิบปลากดดิบนะครับแล้วก็ใส่มดแดงตามพงตามพื้นเมื่อกี้แล้วก็ไปเขย่าออกมานะครับตามรังมดแดงแล้วก็มารวมกัน
เหมือนลาบชาวบ้าน รังมดแดงอยู่บนต้นไม้พี่โจ
เอาใช่เหรอไม่มันก็ตกลงมา
ดูการ์ตูนเยอะไปหน่อย
แต่ว่าเมนูที่ชอบสุดเลยนะครับคืออันนี้ครับหอมมากหวานมากนะครับอันนี้เรียกขนมเข่ง
ขนมตาล
กูนี่เหมาะกับทำช่องอาหารมากเลยฟอร์ด เนาะแล้วก็ที่เด็ดของเราคืออันนี้นี่นะอันนี้คือ
น้ำจิ้มขี้เพี้ย
น้ำจิ้มขี้วัวนะครับหลอกกูนะครับให้กูแดกก่อนแล้วค่อยบอก พูดไม่เพราะเลยหลอกพี่นะครับให้พี่กินก่อน แล้วค่อยบอกว่าคืออะไรขมๆครับขมๆหอมๆ
อูมามิพี่โจ
อูมามิ
นัว
นัวภาษาญี่ปุ่นคืออูมามิแปลว่ากลมกล่อม
กลมกล่อม
ใช่ไหมพี่ว่าคำว่ากลมกล่อมของเราคงไม่เท่ากัน ล้อเล่นนะครับล้อเล่นแต่ก็เจ๋งดีแปลกดีกินกับเนื้อดิบ เนื้อดิบซิมแนนชอบมากเดี๋ยวไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวจะพาพี่โจไปเขาค้อไปจุดชมวิวที่สวยที่สุดบนเขาเลย
สวยที่สุดในโลก
ในโลกครับ
ไม่จะบอกว่าเป็นร้านกาแฟที่แบบเด็ดมากนะเพื่อนๆใครมาเขาค้อต้องมาที่ร้านกาแฟร้านนี้นะครับชื่อว่า 180 All Day All Season นะครับจริงๆเป็นโรงแรมด้วยแต่ว่าช่วงนี้โรงแรมเขาปิดอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปเขาค้อกันต่อ
หน่อยครับ
โอเคไป โอ้โหฟอร์ด
สุดยอดมากพี่โจ
ที่นี่สมคำล่ำลือวิวสวยมาก
ทางนู้นครับพี่โจครับทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ผิดทางครับทุกคนผิดทางให้เพื่อนๆดูว่าวิวหรือว่าซิมแนนสวยกว่ากัน
เขาแน่นอนสวยกว่าวิวก็เขาเนี่ยแหละ
แล้วแต่ โอเคไม่พาพี่มาร้านนี้
ร้าน180 All Day All Season ถ้าลอง take view ไปด้านนู้นมันสวยมากๆ คุ้มค่าแก่การเดินทางเนาะ
6 ชั่วโมงครึ่งเพื่อมากินกาแฟบนนี้ คุ้มได้ข่าวไอติมอร่อยมากซิมแนนลองแล้ว
ไอติมสับปะรดอร่อยมากทุกคน
เฮ้ยมันมีไอติมทุเรียนที่รสชาติเหมือนทุเรียนจริงๆ
เอาข้าวเหนียวมาก็คือกินได้เหมือนข้าวเหนียวทุเรียนเลยค่ะ
ถ้าใครสนใจจะมานะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้แล้วกัน search ได้ตามนี้เลยปักหมุดมาได้เลยเขาบอกว่าเป็นร้านกาแฟที่สวยที่สุดในบริเวณ 30 เมตรตรงนี้เพราะมีร้านเดียว <laughs> โอเค วันนี้เราก็เดินทางกันมาไกลมาก 600 กว่ากิโลกับน้อง Honda CRV เอ้ยฟอร์ดนั่งไปยัง เดี๋ยวขากลับกรุงเทพพี่พานั่งไปด้วยกัน ถ้าฟอร์ดต้องเดินทางไกล เน้นความปลอดภัยความคุ้มค่า ระยะเบรกแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดีนะครับพี่อยากให้ลอง Goodyear Assurance Max Guard SUV พี่ทดลองใช้มาแล้ว 6 ชั่วโมงกว่า 600 กว่ากิโล
เหมาะมากเลยนะครับ เห็นพี่โจขับขึ้นเขานี่สบายมาก
สบายจริงเพราะเกาะดีมากมีทั้งฝนน้ำท่วมอะไรบ้างเบาๆนะเรามากันอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกการเดินทางเอาละครับถ้าเพื่อนๆสนใจวันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดมากซื้อครบ 4 เส้นวันนี้ พร้อมสิทธิ์การรับประกัน worry free ขับขี่ปลอดภัยไม่ว่าจะบาดบวมแตกตามเขาก็รับประกันให้ 365 วัน เฉพาะที่ร้าน Goodyear Auto Care และตัวแทนจำหน่ายที่เข้าร่วมรายการ
ว้าว
จัดเลยนะ
จัดเลยครับ
ได้ลูกค้าคนแรกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน SUV เลยนะคุณเนี่ยเหมาะเลยนะเพชรบูรณ์ขึ้นมาเขาค้อทางมันได้เลย แล้วก็อย่าลืมไปรับสิทธิ์ Worry Free ด้วย
โอ้ได้เลยพี่
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณเสี่ยฟอร์ดที่พาทัวร์เมืองเพชรบูรณ์ทัวร์เขาค้อ
ยินดีมากครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับและสำคัญกว่านั้นต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึง 1 ล้าน เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ